เราลืมตัดข้างหรือเปล่า
แม่หรือโป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพาทำเค้ก
โดนแค่แก๊สไม่โดนเตาอบ
โดนเค้กแก๊สให้โดนเตาอบ เค้กแบบไม่อบครับ ที่อาโป request มาเมื่อวันก่อนใช่ไหม วันนี้ไปทำผมทรงอะไรมาเนี่ย ฮะ ทรงอะไร
ฟอยฟอยฟอย
ทรงมัลฟอยเหรอ ทรงมัลฟอยเรียบๆอย่างนี้เหรอ โอเค เราไปดูกันเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
เสย เสยเสยเสย
เสยแล้วก็เสยแล้วก็เสยแบบนี้เลยนะ โอเค วัตถุดิบมีไม่กี่ตัววันนี้ไปดูกัน โอเคค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ในวันนี้นะคะ จะมีสองส่วน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของฐานนะ เริ่มต้นจากบิสกิตตัวที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นถั่ว ถั่วอะไรก็ได้ตามใจชอบ มีนม มีเนย มีโกโก้ มีน้ำตาลนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของท็อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นการทำ ganache นั่นแหละ ก็จะเป็น
ท็อปปิ้ง
ครีม กับ ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตตัวนี้ใช้แบบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นไปนะทุกคน อันดับแรกเลยนะคะ เรามาเทบิสกิตกัน เราจะใช้ประมาณ สองร้อย กรัมนะ ถุงนี้มันประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็เอาออกสักสอง สอง สองสามชิ้นนะ เอาออกนะ เอาออกสามชิ้น นี่ อันนี้แม่ซื้อเป็นแบบ digestive นะ ยี่ห้อ digestive
เอาเอาพอเอาออกมาแล้วหักเลย
ก็ได้ไม่เป็นไร หักไม่ต้องบดนะทุกคน หักพอ ให้มันอยู่ใน ในพิมพ์ที่เราจะไปทำได้
อันนี้ยังไม่ได้ทำ
ใช่ หักเอา โอเค
แม่เขาดูใส่ผงด้วย
เยอะมากเลยนะ อ่ะ หักให้มันชิ้นเล็กหน่อย อ่ะ แบบนี้นะคะ
แน่เดี๋ยวลูกจะทำแบบนั้น
เอ๊ะ วันนี้นะคะ เนื่องจากขี้เกียจอบถั่วเราก็ไปซื้อถั่วสำเร็จรูปมาเลยทุกคนตัวนี้ ปึ๊บ เอาคัดเฉพาะถั่วที่เราชอบนะคะ ที่เหลือ ถ้า เราก็เก็บไว้กินได้ มันมีถั่วหลายชนิดมากในนี้ เราเอาพิตาชิ เราเอาตัววอลนัทกับแมคคาเดเมียแล้วกัน โอ้ยมีแอลมอนด์ด้วย ใช้ถั่วประมาณสักร้อยกรัมก็พอทุกคน อ่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วทุกคนเรามาสับ โอ้อันนี้มีถั่วหลายชนิดมากเลยนะ มีทั้งวอลนัท แมคคาเดเมีย แอลมอนด์ แล้วก็มีลูกเกดทองด้วย อาโปต้องชอบแน่ครับ สับให้เขาละเอียด
หนูก็สับด้านข้างก็ได้
เวลาสับ เวลาสับจับปลายมีดให้ตรง แล้วก็เกร็งมือเอาไว้ แล้วก็สับ มันจะได้ไม่โดน
แม่สับอีกด้านหนึ่งด้วย
นี่ แล้วเราก็มารวมกันเสร็จปุ๊บเราก็สับ ให้เขาแตก
แม่ครับสับด้านนี้แล้วก็ด้านแบบนี้ด้วย
อ๋อได้ เอาตัวนั้นใส่ ใช่ ค่อยๆใส่นะ ครับ ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะครับ เจ๋งอะ
ทำไม
โอเคไงก็รู้ไงว่ามันต้องยกขึ้นได้ไงอะ ว้าวอ่ะถ้าพวกเอาอันนี้คนให้เขาเข้ากัน
ไม่รู้อ่ะ โอเค
โอเค โอเค ต่อไปนะคะ เป็นส่วนที่เราจะทำตัวเคลือบ เราเทนมลงไปก่อน ตัวซอสของเขานะคะ อ่า นี่ โอเคครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการเทน้ำตาลลงไป ปึ๊บ เทผงโกโก้ลงไป แมว โอเค ก็ คนครับ คนให้เขาเท่ากันครับ
นึกว่ามีแต่โกโก้
โอเค ต่อไปเราจะมาตั้งไฟกันแล้วนะทุกคน ปึ๊บ ตั้งไฟอ่อนๆ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องแรงนะคะ ไม่ต้องแรง ตามมาทุกที่เหรอครับลูก นี่ แล้วแม่ก็คน ให้เขาเดือดนิดนึง ละลายน้ำตาล ละลายโกโก้ให้เข้ากัน ตัวนี้ไม่ต้องอบแต่ใช้เตาแก๊สนิดนึง ช่วยให้เขาเดือดนิดนึง ดูนะ เห็นไหม ควันเริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน เห็นไหม ถ้าเกิดใครใช้หม้อเทฟลอนเหมือนของของปูเนี่ย ควันมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เราต้องตะแคงดู อันนี้ควันขึ้นแล้วเราพอ แล้วเราก็ปิด อ่ะ ตัวนี้ช่วยลงมา อ่ะฮะ ปูไปเอาพายมาลูก ยังไม่หมด คนให้เข้ากัน เอาพายตรงนั้นมาครับ
สีชมพูให้
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปตรงนั้นดีกว่า
เราเอาไว้กินเองโอเคไหม
ได้ อันนี้ อันนี้แบ่งบิสกิตออกไปนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมประมาณนี้เนาะ แบ่ง
อันนึงเด็กกิน
<laughs> ให้ผู้ช่วยไป อ่า เพราะว่าตัวซอสเรามีเพียงเท่านี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้บิสกิตเยอะเนี่ย ได้เลยนะ คือใส่บิสกิตไปได้เลย ขอให้มันเซ็ตตัวได้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ใส่เนยให้มันหมด เมื่อกี้เอาไปต้มมาแล้วนะ ปึ๊บ เก่งมาก
มันพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอ อ่ะ ระวัง คนให้ โกโก้เนี่ยซึมเข้าไปในบิสกิตให้หมดเลยนะคะ
แล้วคนนึงพอแตะมือกับของที่ต้องทำปุ๊บมันเสร็จต่อหน้าเขาเลย
โอ้โห เยี่ยม อ่ะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นพิมพ์รูปหัวใจนะ กับพิมพ์ริงวงกลมนะคะ แล้วแต่นะว่าเราจะใส่พิมพ์แบบไหน วันนี้มาให้สองไอเดียนะคะ
แม่
ในการใส่พิมพ์
แม่ผมอ่ะจะใส่นี้เองนะ
โอเค อันนี้เราก็ใส่แผ่นพลาสติกนะ คั่นมันไว้ เพราะเวลาเรา move นะคะ มันจะได้ลื่นออกมาได้เลย ส่วนอันนี้เราก็ใส่แผ่นพลาสติกเช่นกัน ปัญหาที่เจอคือถ้าเกิดแผ่นพลาสติกมันไม่ครอบคลุมนะคะ เราก็ตัดแผ่นเล็กๆนะ แล้วก็มาต่อ มาต่อเพิ่มเข้าไปได้นะคะ โอ้ หก
ก็ไม่เป็นไรสิ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดนะ อัดให้แบบว่าสักประมาณครึ่งพิมพ์เลยนะคะ ก่อนแช่นะคะ ทำความสะอาดเขานิดนึง ด้านข้างนี้เอาออกให้หมด อือหือ โอเค เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเซตแช่แข็งในตู้เย็นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำหน้าท็อปปิ้งกันค่ะ โดยการทำลักษณะคล้ายๆ Ganache เลยนะคะ เราก็จะเทครีม
โอเค
ปึ๊บ
เดี๋ยวผมช่วย
ตั้ง double boil นะ
ตั้งดับเบิลบอย
ก็คือเอาน้ำใส่หม้อ เปิดไฟเตาแก๊สให้น้ำมันร้อนนิดนึง แล้วเราก็เทครีมเทช็อกโกแลตลงไป
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เราก็คน คนจนกว่าช็อกโกแลตจะละลาย
ฉันก็
ช็อกโกแลตจะเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวท็อปปิ้งหน้าแล้วค่ะ
ฉันก็รู้สึก
คนจนกว่าเขาละลายให้เกลี้ยงเลยอย่าให้มีเม็ดๆติดอยู่นะ
แล้วฉันก็เอามาเอาแบบ
นี่
แล้วฉันก็จะใจมันเหมือนเดิม
โอ้โห รอดไหมครับลูก ทำไมเทอย่างนั้นน่ะ แล้วจะมองเห็นได้ไงอ่ะ <laughs> เมื่อเราเทซอสลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ฟรีซสักสองชั่วโมงเลยก็ได้ค่ะ พับยัง
ยังไม่ทำดูน้ำแบบนี้
<laughs> ไหน โอ้ย ได้ไหม เดี๋ยวเอาอีก
เราลืมตัดข้างหรือเปล่า
เดี๋ยวมาตัดดู กินแล้วนะแดด แม่หรือโป เป็นไง เยี่ยมเลยอ่ะ จริงปะเนี่ย
มาก
แม่ก็ว่าอร่อยดีนะ มันแบบ มันแบบไอเนี้ย มีความหวานของบิสกิตอะ แล้วก็มีความกรุบของถั่ว แต่กลิ่นถั่วของวอลนัทมันจะขึ้นมานิดนึง ถ้าอยากเปลี่ยนรสชาติถั่วก็ได้นะ เราก็กินเพลินๆได้เนาะ ก็ ถ้าอยากทำอะไรฝากคอมเมนต์เข้ามานะ แล้วเดี๋ยวจะลองไปหาสูตรมาพาทำนะคะ แล้วเราก็จะได้มีสูตรอร่อยไว้กินในครอบครัวด้วยนะคะ ฝาก กดติดตาม กด subscribe ช่องนี้กันให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ